สวัสดีครับ ผมหมอนนท์ธิวัฒน์คลินิกหมอนรองกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทนะครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสออกมาเที่ยวข้างนอก ออกมาขนของขับรถไกลเลย พอขับรถไกลๆนานๆเนี่ยมันก็รู้สึกเสียวตรงเอวเหมือนกันนะครับ เจ็บแป๊บๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ผมจะมาแนะนำที่การยืดกล้ามเนื้อ ยืดกระดูก เวลาเราลงรถมาเนี่ย อาการเสียวๆทั้งหลายมันก็จะไม่ค่อยเกิดขึ้น ไม่งั้นนะถ้าเราเสียวกระดูกนะมันจะจี๊ดๆไอจามก็เจ็บเลย โอเค เราไปดูกันเลย วิธีแก้นะครับ ก็คือเราจะเอานิ้วโป้งสองข้างเนี่ยมาจับตรงเอวบริเวณด้านล่างสุดนะครับ พอเราจับแล้วเนี่ยให้เราแอนพุงไปด้านหน้าเยอะๆ พอประมาณแต่ไม่ต้องฝืนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเงยหน้า ปึ๊บนับ1 ถึง 5ครับ 1 2 3 4 5ท่านี้นะครับจะช่วยคลายแรงดันตรงข้อกระดูก ไม่ว่าจะเป็นการนั่งนาน นั่งก้นไถลหรือว่าขับรถไกลๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเสียวเอวได้ ฉะนั้นถ้าเราทำท่านี้สัก 5 วินาที 2 ยกเนี่ยมันก็ช่วยบรรเทาได้เยอะแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการแก้ ผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปทำดูนะทำให้เป็นนิสัย ถ้าเราไม่ทำบ้างเนี่ย โอกาสที่มันจะเกิดโรคตามมาเนี่ยมันก็มีเยอะเกินไปเนาะถ้าเราเป็นหมอนรองกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทแล้วเนี่ยมันทรมานมากเลย โอเค วันนี้ผมมาแนะนำ แค่นี้ก่อนเนาะ ผมหมอนนท์ธิวัฒน์คลินิกหมอนรองกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทไปก่อนนะครับ